โอ้โหม้วนซะ อันนี้ตัวเล็กมากเลยอะ อร่อยจังตังอยู่ครบมากๆ สวัสดีค่ะทุกคนพริมเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปกิน จะออกไปทานข้าวนะคะ ตอนเย็นแล้วก็อาจจะมีเดินเล่นนิดหน่อยจะพาทุกคนไปด้วยกันนะคะพิมเกิดจะอยากกิน小龙虾นะคะ ที่ไทยอ่ะเหมือนจะไม่มีนะ คือมันไม่มีรสชาติแบบนี้อ่ะทุกคนพิมไม่ได้กินนานมากนั่นแหละทุกคนเราไปกิน小龙虾กัน go จะ6 โมงแล้วรถยังติดอยู่เลย Oh my god ที่จีนส่วนมากเขาจะใช้รถเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบนี้นะคะตามถนนดิฝั่งนู้นตรงนู้นก็คือเยอะมาก แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ไปถึงนู่นข้างหลังเยอะมาก เลนรถจักรยานอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแผงกั้นแล้วก็แยกออกไปเลยชัดเจนก็คือไม่ได้ขับปะปนกัน ดีเนาะมันดีอะทุกคนเพราะว่าคือคนที่ขับรถอะเขาก็ไม่ต้องกังวลมาก คนที่ใช้รถพวกรถเล็ก ๆ แบบเนี้ยเขาก็มีความปลอดภัยระดับหนึ่งเหมือนกัน ติดไฟแดงอีกแล้วทุกคน ติดอีกแล้วอะทุกคนแล้วอะ ไป นี่ก็คือร้านที่พิมจะมาทานนะคะ มันก็จะเป็นแบบเขาเรียกอารมณ์ประมาณแบบทานพวกอาหารแบบแนวกลางคืนกลางคืน ทุกคนอยู่ในร้านแล้วนะคะ ไม่ได้กินนานมาก แล้วดูดิ ลืมเอาอันนี้ออก โอ้โห ม้วนซะ ผมม้วนไปอ่ะ ลืมเอาออกอะเมื่อกี้ ม้วนเหินฟ้าเลยอ่ะ 小龙虾ก็คือ crayfish เป็นอย่างเงี้ย มันจะรูปร่างคล้าย lobster ทุกคนข้างหลังก็จะเป็นพวกแบบอาหารทั่วไปอ่ะแบบพวกผัดผัก 小龙虾นะคะ มันก็จะมีไซส์เล็ก ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์เล็กอ่ะเขาก็จะเรียกว่า小龙虾นั่นแหละ แต่ว่าปกติเวลาพิมพ์สั่งอ่ะพิมพ์จะสั่งไซส์กลางกันนะคะ ไซส์กลางกับไซส์ใหญ่อ่ะมันไม่ได้ต่างกันมากนะคะแทบจะไม่ต่างกันเลยแต่ว่าไซส์กลางกับไซส์เล็กอ่ะต่างกันมากๆ พวกพิมพ์ก็เลยปกติเวลากินอ่ะก็จะสั่งไซส์กลางนะคะซื้อ两斤两斤ก็คือ500กรัม500กรัมใช่ปะแล้วเขาก็จะแถมอีก500กรัม งงอ่ะ พูดอะไรวะ เข้าใจป่ะทุกคนก็คือซื้อ 1กิโลแล้วก็แถมอีกครึ่งกิโลร้านของเขามันก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ เป็นร้านแบบคูหาหนึ่งเล็กๆ เวลาทานเขาก็จะชอบทิ้งไว้บนโต๊ะใช่ปะเขาก็เลยจะมีพลาสติกแบบเนี้ย ก็คือเวลาเก็บโต๊ะทีหนึ่งเขาก็คือดึงออกไปเลยทั้งแผ่นง่ายๆ มันเป็นร้านที่แบบ local จริงๆ เป็นร้านที่แบบคนจีนจริง ๆ เขาทานกันแล้วรสชาติมันก็แบบดีมาก อันนี้นะคะคือหวังเหล่าจีนะ ก็คือเป็นน้ำที่พิมพ์ชอบมากทุกคน เหมือนกับเย็นๆเลย อร่อยมาก กินกับพวก小龙虾ปิ้งย่างอะไรพวกเนี้ยโคตรเข้าอ่ะ ว้าว ไปล่ะ ว้าว เนี่ยทุกคน小龙虾คือพิมมาสั่งฉือซานเชียงหลงเชียไปนะคะ มันเป็นรสที่แบบอร่อยมากๆทุกคน ถ้าใครมาจีนนะลองมาทานดูแล้วแบบพลาดอ่ะ คือจริงๆไม่ควรใส่เสื้อสีขาวมาทานอะไรพวกเนี้ย อันนี้ตลกอ่ะ กล้ามข้างหนึ่งเล็กกล้ามข้างหนึ่งใหญ่ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชอบแกะออกมาเยอะๆก่อน แล้วก็ค่อยกินทีเดียวมันฟินกว่า วันนี้ไม่มีคนในร้านเลยอะ รู้สึกดีมาก รู้สึกเป็นส่วนตัว เพราะว่านั่งคุยกับกล้องคนเดียวก็ ไม่ค่อยเขินเท่าไหร่ พิมจะมาสอนเทคนิคในการแกะนะ มันแอบแกะยาก วิธีแกะนะคะ ก็คือแกะหัวของมันก่อน ดึงหัวของมันเสร็จอะตรงตัวมันเปลือกแข็งมาก แล้วก็บีบตรงกลางก่อนนะ บีบอย่างเงี้ย บีบอย่างเงี้ย บีบ บีบ ตก บีบก่อน บีบแบบนี้ เสร็จแล้วก็ค่อยแกะออก แล้วก็แกะปกติ ช่วยปะวะ อันนี้ตัวเล็กมากเลยอะ จิ๋วหลิว โอเคทุกคนพิมคิดว่าพิมได้เยอะประมาณหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพิมจะพักกินก่อน มันได้เยอะประมาณหนึ่งแล้วนะคะ พิมก็จะเอาน้ำอันเนี้ยนะ ราด ราดไปอีก ราดไปอีกนะคะ เอาอีกสักช้อน เยี่ยม
อืม
อร่อย
เนี่ยอร่อยมาก
ดูกล้ามดิ จะลองแกะกล้ามดูนะคะ ว่าข้างในมีเนื้อไหม ปกติไม่เคยกินเลย ไม่เคยกินกล้าม โอ้โห
ไม่มี
ไม่มี อ๋อ มีกล้าม คนดูดิ นี่ อร่อยอ่ะ อร่อย อิ่มแล้วอ่ะ ดื่มน้ำไปเยอะมาก อิ่มมากทุกคน อร่อยจังตังอยู่ครบมากๆ เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ เรามีคุยกันไว้ จอนบอกว่าน่าจะประมาณ 150 พิมพ์บอกว่าประมาณ 160 นะคะ ถ้าเกิด 150 อ่ะ พิมพ์ต้องเป็นคนจ่าย แล้วผลที่ออกมาก็คือ 160 ทุกคน เพราะฉะนั้นจอนก็เลยต้องเป็นคนเลี้ยงนะคะ มื้อนี้ แอบอยากกินของหวานนิดนึง ก็เดี๋ยวเราจะไปห้างฝั่งตรงข้ามนะคะ อันที่สองมันจะครึ่งราคา หวานอะ หวานเกินไปอะ คุกกี้เป็นรูปไอติมด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ น่ารัก อยากไปจับตุ๊กตา เพื่อนพี่มาบอกว่าห้างเนี้ยข้างบนอ่ะเขามีเปิดโซนใหม่เป็นโซนแบบจับตุ๊กตา นี่ทุกคนร้านนี้ คนเยอะมากเลยอ่ะ แต่เราเดินเข้าไปเล่นกันดีกว่า ไปดูว่ามีตุ๊กตาน่ารักไหม เขาดูจับได้กันเยอะมากเลยอ่ะทุกคนเล่นนะทุกคนแต่ว่าพิมอ่ะจับไม่เก่ง ทุกคนเรามาแลกเงินก่อนนะคะ วิธีแลกเงินก็คือสแกน QR code ใช้ Alipay หรือ WeChat ก็ได้แล้วก็แลก แลกเงินมาแล้วแลกมานิดเดียว เพราะว่าจับไม่ค่อยเป็น แล้วก็มีอันนี้ด้วยรถเข็น รถเข็นน่ารักมากครั้งละเหรียญใช่ไหม one
Ooh, one more time ปะ
ใช้ไป3เหรียญนะคะ ได้แล้วเย้ happy อ่ะ ไม่น่ารักเลย มาลองเพนกวินนะคะไปเริ่มเหรียญแรก
One more time, one more time. It's okay.
One more.
Yeah.
เปลี่ยนอันเปลี่ยนอัน
How about this one?
ไม่น่ารักเลยอันเนี้ยปลอมมาก อันนี้ crayfish น่ารักมาก
Ooh, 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 ooh. One time.
ได้มาแล้วครั้งเดียวเองอ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ จะเอาให้ได้ ฉันจะต้องได้ ได้มาแล้วน่ารักอ่ะถามว่าได้ใช้ไหม ไม่
Later.
เปลี่ยนให้จอไม่ได้นะทุกคนโมโหมาก ไม่ได้สักที นี่คือตุ๊กตาทั้งหมดที่จับได้นะคะ เงินหมดแล้วนะทุกคน จับกันเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือตุ๊กตาทั้งหมดที่พิมพ์จับได้นะคะ ตัวเนี้ยจับยากมาก จับยากจนโมโหอ่ะ หมดไป 50 หยวน ได้มา 5 ตัว ไม่รู้จับไปทำไม เพราะว่าตุ๊กตามันก็ไม่ได้แบบดูจริงมาก มันปลอมมากนะคะกลับบ้านแล้วนะทุกคน ก็พิมพ์ก็ถ่ายวิดีโอนิดหน่อย ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ ไว้เดี๋ยวพิมพ์อ่ะจะมีทริปไปเที่ยวด้วยทุกคน ติดตามด้วยนะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย จริงจังมาก จับได้ 3 ถุงใหญ่